สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านพวกผมนาย Shorty Bluejova เช่นเคยนะครับ คลิปนี้เอ่อมาประชาสัมพันธ์กิจกรรมหน่อย เออ ก็เอ่อเนื่องด้วยวาระครบ หนึ่งหมื่นนะผู้ติดตามนะฮะ เราก็เอ่อได้มีของขวัญนะ ขอบคุณผู้เล่นทุกคนที่ติดตามเอ่อ channel นาย Shorty Bluejova คนนี้นะครับ ก็เอ่ออย่างแรกเลยนะ ที่อยากจะให้ไปทำกันก็น่าจะเห็นอยู่แล้วเนี่ย ผมเปิด Facebook รออยู่แล้วนะ คือหลายๆท่านที่ติดตามผมมานานนี้เนี่ยจะรู้ปัญหานี้ก็คือว่าใน YouTube ผมเนี่ย คนที่ติดตามเป็นหมื่นจริง แต่ในแฟนเพจที่เอาไว้แบบประชาสัมพันธ์นู่นนั่นนี่คุยเล่นเรื่อยเปื่อยกันเนี่ย มันมีน้อยมาก เออ คนมากดไลค์กันแค่หกร้อยกว่าคนเท่านั้นเองก็เลยคิดว่าอ่ะเนี่ย เดี๋ยวเราได้เวลาแล้ว ก็จะเป็นการประชาสัมพันธ์กิจกรรมไปด้วยนะ กิจกรรมของเราแจกนี่เลย โพสต์อยู่หน้านี่เลยนะฮะ เดี๋ยวเลื่อนลงมานิดนึง นี่ฮะ หน้าวอลเลย เข้าไปดูนะ แจกนะฮะ ก็เห็นเห็นรูปกันก็มีพวก จี ที เอ ห้า Payday Counter เอ่อ Battlefield อะไรพวกนี้นะ กิจกรรมของเราก็คือพูดง่ายๆแจก เอ่อ จี ที เอ ห้า หรือนะ หรือ หรือเกมใดก็ได้ที่มูลค่าไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย บาท อ่า หลายท่านอาจจะแบบอุ้ยมีเกมอะไรมั่งไปหากันใหญ่เลย คือจริงๆ มันมีหลายเกมเนี่ยราคา พันห้าร้อย อ่า หรือถ้าเกิดอยากได้เกมที่แบบ ห้าร้อย บาท เออ ก็ได้ เอาเกม ห้าร้อย บาท สามเกมก็ได้ไปหามานะ ใน Steam ก็ได้ใน Origin ก็ได้ คือแนะนำให้ให้ให้เป็นใน Steam หรือ Origin นะครับ มากมากกว่าที่จะเป็นเจ้าอื่น อ่ะ Blizzard ก็ได้ อ่ะ สามเจ้า เพราะว่ามันจ่ายผ่านบัตรเครดิตได้ง่ายๆ แล้วก็สามารถส่ง gift code ให้กับท่านผู้ชมด้วย อ่า ถ้าเป็นเกมมือถือเนี่ยก็เดี๋ยวเดี๋ยวคิดดูก่อนแล้วกันนะ เพราะว่าถ้าเป็นมือถือรู้สึกมันมันโอน gift ไม่ได้ ผมต้องเอา ไอ ดี ของท่านผู้ชมเนี่ยมาใส่ในเครื่องตัวเอง แล้วก็ เอ่อซื้อเกมนั้นๆผ่านบัตรเครดิตตัวเอง ซึ่งซึ่งมันวุ่นวายนะครับ แล้วท่านผู้ชมหลายคนอาจจะไม่ได้พูดง่ายคือความเป็นความลับของตัวเองไง ก็ไม่ได้อยากบอกผมเท่าไหร่ ก็เป็นว่าอย่างนี้แล้วกัน <laughs> อย่างนี้แล้วกัน กิจกรรมของเราทำอะไรบ้าง อ่า ก็นี่เลย เดี๋ยวทำให้ดูเลยนะ ใครที่เอ่อร่วมกิจกรรมกับเรานะ อาจจะเป็นผู้โชคดีนะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะ หมดวันที่หนึ่ง ไม่สิ หมดวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เมื่อเข้าถึงเที่ยงคืนของวันที่หนึ่งมิถุนาปุ๊บหมดเขตทันที และจะรีบประกาศภายในวันที่หนึ่งมิถุนายนนะครับ อ่ะ ทำอะไรบ้างอย่างแรกเลย ใครยังไม่กดไลค์ กดไลค์ซะ นี่นะ กดไลค์ Facebook Fanpage ของเรานะ No Name Gaming ที วี นะ ถ้าอยากจะรู้ถึงทุกความเคลื่อนไหวของเราก็ติ๊กอันนี้ได้ Get Notification อันนี้นะฮะ จะพูดง่ายคือถ้าผมโพสต์อะไรใน No Name Gaming ที วี เนี่ย มันจะแจ้งเตือนเป็นแจ้งเตือนอ่ะ เออ ให้ท่านผู้ชมเนี่ยรับทราบข้อมูลข่าวสารที่เกิดขึ้นกับทาง Channel ด้วย นี่ นี่ก็เป็นลักษณะนี้นะ แต่แล้วแต่ท่านผู้ชมจะติ๊กหรือไม่ติ๊กก็ได้ แต่ไลค์กับ following เนี่ยต้องติ๊กไว้นะครับ อ่ะ เสร็จแล้วนะ ไปกระทู้ของเรานี่กระทู้แจกของใช่ไหม แชร์เลย แชร์ไปที่หน้า wall ของตัวเองนะครับ แชร์ นี่ ไปที่หน้า wall ของตัวเอง อย่าลืมปรับนะ เป็น Public ด้วยนะ ถ้าเป็นภาษาไทยคือสาธารณะนะครับ ให้ชาวบ้านเขาเห็นด้วย พิมพ์เลยความในใจ ที่ติดตามนะฮะ เรามาเนี่ย No Name Gaming ที วี หรือนาย Shorty Bluejova เนี่ยชอบอะไรมาอ่ะ หลายคนอาจจะบอกว่าเนี่ยชอบ เพราะ เอ่อเกมมือถือญี่ปุ่นอะไรแบบนี้นะ รีวิวเยอะดี แล้วแต่ท่านผู้ชมนะ ติดตามอะไรเราอยู่ชอบอะไร บางคนอาจจะบอกชอบเอ่อ No Name Gaming ที วี Outdoor อ่าก็คือจะได้เห็นบรรยากาศของงานที่เกี่ยวข้องกับเกมด้วยนะ บางคนไม่ได้ไม่ได้มีโอกาสได้ไปก็ชอบ Outdoor บางคนชอบ No Name Gaming ที วี เพราะว่าเอ่อมีมีการวิจารณ์แล้วก็ให้เอ่อข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของเกมเนี่ยเยอะอ่าแล้วก็มีการวิเคราะห์นู่นนั่นนี่เยอะแยะไปหมดแถมบางคลิปก็มีโพลด้วย แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยชอบอะไรเรา ชอบเกมออนไลน์ชอบอะไรของเราพิมพ์ไว้ได้เลย แล้วก็อย่าลืมติดแท็ก No Name Gaming ที วี ตัวย่อนะฮะ NNGTV ติดแท็กไว้ด้วยนะฮะ ใช้ตัว sharp แล้วก็พิมพ์ เอ็น เอ็น จี อ่า NNGTV เราจะได้ตรวจสอบได้ง่ายๆนะครับ แล้วก็อย่าลืมปรับให้เป็น Public ด้วยนะฮะ เดี๋ยววิดีโอผมเห็นไหมเนี่ย ต้องต้องเลื่อนป่ะเนี่ย เลื่อนขึ้นมานิดนึงแล้วกัน เนี่ยต้องเป็น Public นะฮะ คือผมอัดไว้แค่นี้ไง <laughs> ก็ไม่รู้มันเออตันหรือเปล่า อ่ะโอเคก็แชร์เลย แชร์เลยของตัวเองนะ กดแชร์เลย อ่า อ่ากดแชร์ไปเลยนะ ให้มันโผล่หน้า หน้าอ่า wall ของตัวเองนะเรียบร้อยนะครับ ก็แค่นี้เองก็ไปดูหน้า wall ของตัวเองได้ นะนี่นะก็เห็นนะเป็นแบบ Public แล้วก็โพสต์แล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ไม่ต้อง add มาหาผมนะ เพราะว่า Facebook นี้ผมไม่ได้เล่นนะ <laughs> เป็น ไอ ดี ที่เอาไว้ใช้ในในการเล่นเกมในสมัยก่อนใน Facebook อ่ะ แต่ว่าตอนนี้เกมใน Facebook ก็ไม่ค่อยได้รับความนิยมละก็เลยไม่ได้ใช้แล้วนะ อ่ะ ต่อมานะ เรากดไลค์แฟนเพจเรียบร้อย แชร์เรียบร้อยแล้วเนี่ย ไป Subscribe ด้วย อ่า ใน YouTube นะ พิมพ์หานาย Shorty Bluejova เจอแน่นอนครับ นี่เจอเลยนะฮะ พร้อมกับมีเอ่อเกมมือถือเนี่ยเยอะแยะไปหมด เกมนู่นเกมนี่เยอะแยะไปหมดนะครับ ก็เข้ามาติดตามผลงานกันได้ อย่าลืมกด subscribe นะครับ ถ้าเป็นภาษาไทยติดตาม อ่า ภาษาไทยคือติดตาม กดเลย นี่ subscribe นะฮะ นี่เห็นนะ you subscribe view public share your channel อันนี้หมายความว่าเอ่อ คือผมจะบอกว่าให้โอเค เพราะว่า เอ่อผมเนี่ยจะได้ติดตามดูได้ง่ายๆ ว่าท่านผู้ชมเนี่ยมากด subscribe แล้ว คือบางคนน่ะไม่ยอมทำเป็น public ใน Google Plus นะไม่ยอมทำเป็น Public ก็เลยทำให้เอ่อผมไม่ทราบว่าใครมาติดตามบ้าง แนะนำให้ทำเป็น Public ไว้นะฮะ กดโอเคเลย นี่ ก็จะเรียบร้อยนะฮะ ติดตามเรียบร้อยจะเป็นคำว่า subscribe นะ หรือติดตามแล้วนะ ก็จะมีของเยอะแยะมากมายหลายอย่างอยู่ที่นี่นะก็เอาเป็นว่าท่านผู้ชมมาติดตามกันเอาเองแล้วกันนะครับ นี่ก็คือเป็นกิจกรรมของทางเรานะฮะ ก็คือเป็นแจกนั่นเองนะครับ เกม จี ที เอ ห้า หรือ ที่เกี่ยวข้องถามว่าเอ๊ะทำไมต้องทำไมต้องแบบไม่แจก จี ที เอ ห้า เลย คือใครที่ติดตามเรามานานเนี่ยจะทราบอยู่แล้วว่าเราบอกว่าจะแจก จี ที เอ ห้า เนี่ยตั้งแต่เกมยังไม่มาเลยอ่าถ้ายังจำกันได้นะครับ ตั้งแต่ประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วนะฮะก็เอ่อแล้วทีนี้เนี่ยเรายังหาฤกษ์ในการจัดกิจกรรมนี้ไม่ได้ ผ่านเวลามาเรื่อยๆเนี่ยก็มีแฟนเพจเจ้าอื่นอ่าเขาก็แจก จี ที เอ ห้า เหมือนกัน ผมก็เลยคิดว่าเอ้ยเกมมันก็ออกมาสักระยะหนึ่งแล้ว แล้วคนก็น่าจะมี จี ที เอ กันบ้างแล้ว เพื่อไม่ได้เป็นการโหดร้ายจนเกินไปตัดผู้เล่นที่มี จี ที เอ ออก เราก็เลยยื่นข้อเสนอให้เจ้า จี ที เอ ห้า หรือเกมอื่นๆที่มีมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท อ่าจะกี่เกมก็ได้แต่ขออย่าให้เกิน หนึ่งพันห้าร้อย นะแล้วแต่ท่านผู้ชม มีตั้งหลายเกม The Sims สาม Battlefield สี่ Premium ของ Battlefield สี่ ก็ก็ได้นะก็ได้ แต่ไม่เอาเป็นพวกแบบเติมเงินเป็น cash เคิร์ดอะไรอย่างงี้ไม่เอาไม่เอานะคือเราจุดประสงค์ของเราคือต้องการแจกเกมนะไม่ได้แบบอยากจะเติมเป็นโค้ดเอาเพชรเพิร์ดอะไรงั้นไม่ไม่เอานะไม่เอาไม่เอานะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้นะ <laughs> ก็มาประชาสัมพันธ์กิจกรรมเอาไว้เพียงเท่านี้นะก็จะเป็นอย่าลืมนะมากดไลค์ Facebook Fanpage No Name Gaming ที วี แชร์โพสต์นี้นะโพสต์กิจกรรมนะพร้อมบรรยายความรู้สึกของตัวเองว่าทำไมถึงชอบ N อ่า No Name Gaming ที วี ติดแท็กด้วย NNGTV แล้วก็ประการสุดท้ายไป Subscribe ใน YouTube ด้วยอ่าเพื่อนๆหลายคนเนี่ยที่เห็นวิดีโอเนี้ยน่าจะติดตามกันอยู่แล้วก็ไม่มีปัญหาอะไร โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้นะครับ แล้วเราก็จะมาอ่ารอดูแล้วกันนะ มีเวลาอีกเนี่ยสิบกว่าวัน วันที่หนึ่งมิถุนาเราจะมาอ่าเดี๋ยวผมจะทำเป็นวิดีโอเลย ตั้งแต่แบบเอ่อรายชื่อมาใส่ใน Excel แล้วก็ใช้ระบบเอ่อ random เอาให้เห็นกันจะๆเลยไม่มีหัว อะไรแบบนั้น เดี๋ยวจะทำให้นะฮะในวันที่หนึ่งโอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ครับ ขอให้โชคดีทุกคน